คำทำนายของปีนักษัตริย์อื่นๆ เพื่อนๆสามารถรับชมได้โดยการกดลูกศรด้านขวามือของคำอธิบายใต้คลิปนี้ และเลือกคลิกลิงก์ปีนักษัตริย์ที่เพื่อนๆต้องการรับชมได้เลย ซึ่งทีมงานได้แนบลิงก์ไว้ให้ครบทั้ง สิบสอง นักษัตริย์เลยค่ะ คำทำนายตามตำราโหราศาสตร์จีนของคนเกิดปีมะแม ประจำเดือนห้าจีน ปีเถาะ ตั้งแต่วันที่ หก มิถุนายน ถึง หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับเจ้าชะตาปีมะแม แม้จะเพิ่งผ่านพ้นความยากลำบากจากช่วงที่ผ่านมา เข้าเดือนนี้ก็ยังมีปัญหาสะสมติดพันตามมาอยู่บ้าง ฉะนั้นสิ่งที่คุณควรทำคือการทบทวนเป้าหมายการงานที่วางไว้ แม้จะมีอุปสรรคปัญหาบ้าง ก็ควรแยกแก้ไปทีละประเด็นตามสาเหตุ บางปัญหาแม้จะไม่สามารถแก้ไขให้จบเรื่องได้ในขณะนี้ ก็อย่าเพิ่งถอดใจท้อแท้ซะก่อน เป็นเพราะฐานดวงของคุณในอนาคตยังมีความสำเร็จรออยู่ หากทิ้งไปตอนนี้และไม่สู้ต่อ ก็จะเป็นที่น่าเสียดาย อย่างไรก็ดี เรื่องการงานการค้าช่วงนี้ เมื่อเผชิญปัญหาหนักจนเริ่มเข้าสู่ทางตัน จะพบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ มีคนยื่นมือเข้ามาให้การช่วยเหลือ ด้านโชคลาภการเงิน มักมีเรื่องให้คุณต้องควักเงินออกจากกระเป๋า จึงควรรีบหาจุดรั่วไหล และรีบเข้าแก้ไขก่อนที่จะตกอยู่ในภาวะฝืดเคือง แต่โชคทางลาภลอยระยะนี้จะมีโอกาสได้เห็น แต่อย่างไรก็ไม่ควรทุ่มหนักเพื่อหวังเอาคืน เพราะจะเจ็บตัวหนักขึ้น มันเก็บออมเงินทองสำรองไว้เสมอจะปลอดภัยกว่าค่ะ ดวงครอบครัวสงบสุข สมาชิกปลองดองกันดี แต่ชะตาความรักพบที่นั่งขัดใจ อาจเป็นเพราะทั้งสองฝ่าย หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สามารถให้เวลากับอีกฝ่ายได้เต็มที่ จึงเป็นสาเหตุของการมีปากเสียง นอกจากนี้คุณต้องหนักแน่นและมีสติยับยั้งชั่งใจ อย่าเปิดโอกาสให้กับสิ่งยั่วเย้าภายนอกมากนัก สำหรับสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี ญาติสนิทมิตรสหายช่วยเหลือเกื้อหนุน แต่ด้านการลงทุนในด้านต่างๆนั้น ให้ระวังจะตกหลุมพรางกับดักทำให้คุณเสียทรัพย์ได้ ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีมะแมในเดือนนี้กันค่ะ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่สอง วันที่หก วันที่สิบ วันที่สิบสี่ วันที่สิบแปด วันที่ยี่สิบสอง วันที่ยี่สิบหก และวันที่สามสิบมิถุนายน วันถูกโฉลกได้แก่ วันที่ห้า วันที่สิบเจ็ด และวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายน วันชงหรือวันปะทะได้แก่ วันที่สิบสอง และวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายน วันให้ร้ายได้แก่ วันที่เก้า วันที่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบเอ็ด และวันที่ยี่สิบสามมิถุนายน